เวียร์ประกาศพาเบลล่าเจอพ่อ อยากแต่งให้เร็วที่สุด เผยพ่อเป็น เอฟ ซี เบลล่าด้วย เรียกว่าพากันไปรู้จักครอบครัวกันและกันแล้ว สำหรับคู่รักเบลล่ารานี และเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ล่าสุดพระเอกหนุ่มเวียร์ได้ลงภาพพาเบลล่าไปเจอคุณพ่อวีระที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเวียร์ได้เล่าให้ฟังว่าตอนแรกคิดว่าจะตื่นเต้นที่พาทั้งคู่มาเจอกัน แต่ปรากฏว่าปกติหนุ่มเวียร์ได้เผยว่า พ่อเขาก็มีมาดเขาจะไม่ค่อยพูด แต่เขาก็ตื่นเต้นแหละ ส่วนน้องเบลล่าดูไม่ตื่นเต้น คือเขาพูดมาหลายครั้งแล้วว่า เคยเจอแต่แม่แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอพ่อ ซึ่งพ่อก็อยู่แค่ประเทศไทยที่ขอนแก่น ก็เลยหาเวลาไปเยี่ยม แล้วช่วงเวลามันได้พอดีก็เลยชวนไป เจอกันพ่อก็ชวนทานข้าว ชวนพาไปดูที่ทำอะไรวนไปอยู่ในขอนแก่นนั่นแหละ ก็แนะนำพ่อว่านี่น้องเบลครับ ซึ่งไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะ พ่อเขาก็ดูทีวีเขาก็เห็น ก็ติดตามลูกทุกช่องทาง เขาก็เลยรู้ว่าตอนนี้ลูกเป็นอะไร ทำอะไรอยู่ คุยกับใครอยู่ เขาจะรู้มาตั้งแต่แรกเลย เขาดีใจที่พามา เพราะไม่มีโอกาสได้ไปเจอเสียที พ่อเขาก็ชมตลอดว่าน้องสวย เขาชอบดูละครของน้องด้วย เขาติดอเจ้า เป็น เอฟ ซี แต่ละครลูกไม่ดู หนุ่มเวียร์ได้เผยต่อว่าทริปนี้พ่อพาตนและเบลล่าไปดูที่ดินต่างๆที่เป็นเจ้าของ เพราะเคยบอกพ่อไว้ว่าพอถึงช่วงเวลาหนึ่งผมจะไปดูแลให้ พ่อก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งเราจะได้มาช่วยดู ที่พ่อเป็นคนซื้อเอง สมัยที่พ่อเป็นวิศวกรชลประทาน ก็ซื้อเก็บมาเรื่อยๆ จากการช่วยเหลือชาวบ้าน จนวันหนึ่งราคามันขึ้น ก็เสร็จเราเนอะ ส่วนที่แฟนๆชื่นชมเสื้อแฟนคลับ ที่พ่อใส่ทั้งที่เก่าและขาดขาดนั้น เพราะพ่อเป็นแฟนคลับตัวยงของตน คือสมัยก่อนนี่ถึงขั้นต้องตอบจดหมายแทนลูกเลยนะจ๊ะ คุณวีระเขาไม่ธรรมดา ลูกอยู่กรุงเทพ แล้วแฟนๆส่งจดหมายไปที่ขอนแก่น เขาก็มีหน้าที่เขียนส่งคืน แล้วก็มาเล่าให้ลูกฟังว่า พ่อตอบไปแล้วนะ อย่าว่ากันนะลูก เซ็นลายเซ็นไปด้วย เขาก็ดีใจที่มีคนส่งมาหาลูกเขา แล้วยิ่งมีเสื้อนี่เขายิ่งใส่ตลอด เขาเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้านิ่มๆ ใส่เสื้อที่มีกระดุมมันลำบาก ผมก็เป็นแบบนั้นก็ชิลๆ หนุ่มเวียร์ได้เผยต่อว่า เชื่อว่าแฟนสาวเบลล่าไม่ลำบาก พาไปผจญภัยแต่ละทริป เรารู้ลิมิตว่าเราพาเขาไปที่ไหนได้แค่ไหน ไม่ใช่ไปบุกป่าฝ่าดง ที่มันลำบากเกินก็คงไม่ไหว คนแซวเปิดตัวว่าที่ลูกสะใภ้จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก คืออยากให้น้องรู้จักพ่อเอาไว้ในอนาคต คือพ่อเขาไม่เคยเจอน้องเลย เขาก็มีถามแหละ แต่ถามน้อยมาก แต่กลับไปถามเพื่อนผมบ่อยมากกว่า เมื่อไหร่เวียจะพาน้องมาเจอพ่อสักที เราก็เอ๊ะ มันต้องพาไปแล้วล่ะ เขาก็ยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน แต่เขาคุยโทรศัพท์กันประจำ นี่พอมาเจอกันเขาก็แลกเบอร์กันเองเลย ต่อไปนี้คงไม่ต้องผ่านเราแล้ว เพื่อนๆก็แซวว่า พาน้องไปเจอทั้งเพื่อนวิศวะ ทั้งสาธิต ก็ได้เจอเพื่อนหมดทุกคน เพื่อนๆก็แซวว่ารอบนี้มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เร็วๆนี้หรือเปล่า ก็บอกว่ายัง ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ตัวผมเองก็อยากให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ตอนนี้ก็ทำงานก่อน อยากให้ลุยให้เต็มที่ เพราะมันเป็นความสุขของเขา เขากำลังสนุกมีความสุขกับการทำงาน แต่ผมไม่อยากให้นาน อยากให้เร็วที่สุด จ้า แฟนคลับคนรักเวียร์เบลล่า ก็รอไปก่อนนะจ๊ะ คงอีกไม่นานเกินรอแน่นอนจ้า